คำว่าสิทธิกับเสรีภาพเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าต่างกันยังไงกันแน่ หลายครั้งเราก็อาจจะเผลอใช้สลับกันไปมา แต่ในทางรัฐธรรมนูญแล้วสองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกัน แล้วก็สำคัญมากๆด้วยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของสองคำนี้กัน โอเค เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับ วันนี้เราจะมาไล่ดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ เลย ตั้งแต่ความหมายพื้นฐานเลยว่ามันต่างกันยังไง ไปดูว่าแนวคิดนี้มาจากไหน กติกาการใช้เป็นแบบไหน แล้วใครล่ะที่คอยคุ้มครองสิทธิของเรา และสุดท้ายเราจะไปดูกันที่หลักการที่เป็นรากฐานของเรื่องทั้งหมดนี้ค่ะ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย กับคำถามที่คาใจหลาย ๆ คนว่า แท้จริงแล้ว สิทธิกับเสรีภาพเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่า ทีนี้ก่อนจะไปดูเฉลยตามหลักการเนี่ย ลองคิดในใจกันเล่น ๆ ก่อนไหมครับว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยสองคำนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไง โอเค มาถึงหัวใจของเรื่องนี้กันเลยครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ สิทธิเนี่ยมันเหมือนกับเรามีตั๋วไปเรียกร้องให้คนอื่นหรือรัฐทำอะไรบางอย่างให้เรา อย่างเช่น สิทธิในการเลือกตั้ง ก็คือการที่เราไปเรียกร้องให้รัฐต้องจัดคูหา จัดบัตรเลือกตั้งมาให้เราได้ใช้สิทธิ์ เห็นไหมครับว่ามันคือการเรียกร้องให้คนอื่นลงมือทำส่วนเสรีภาพเนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ มันคือพื้นที่ว่างที่เราจะทำอะไรก็ได้ ตราบใดที่ไม่มีใครมาขวางหรือมาสั่งห้าม อย่างเสรีภาพในการพูด ก็คือเราสามารถแสดงความเห็นได้โดยเป็นอิสระจากการแทรกแซงนั่นเองครับ พอเข้าใจความต่างแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วไอเดียพวกเนี้ยมันมาจากไหนกันล่ะทำไมเราถึงต้องมีสิ่งเหล่านี้ด้วย เราจะย้อนไปดูที่มาที่ไปทางความคิดกันหน่อยครับ ในทางความคิดเนี่ยนะครับ มันจะมีสองค่ายใหญ่ ๆ ที่มองเรื่องนี้ต่างกันเลย ค่ายแรกคือกฎหมายธรรมชาติครับ เขาเชื่อว่าสิทธิบางอย่างเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์และติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยในฐานะมนุษย์ กฎหมายเป็นแค่สิ่งที่เข้ามายืนยันสิ่งที่มีอยู่แล้วเฉยๆ ส่วนอีกค่ายหนึ่งคือกฎหมายฝ่ายบ้านเมือง จะมองตรงข้ามเลยครับ เขาบอกว่าถ้าไม่มีกฎหมายเขียนรับรองไว้ สิทธิก็ไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างต้องถูกสร้างขึ้นโดยรัฐเท่านั้นครับ แล้วถ้ามองในประวัติศาสตร์โลกนะครับ เรื่องนี้มันก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆเลยนะ เริ่มตั้งแต่โน่นเลยครับแมกนาคาตาในอังกฤษเมื่อ แปดร้อย กว่าปีก่อน ที่เริ่มจำกัดอำนาจของผู้ปกครองเป็นครั้งแรก ๆ แล้วก็ข้ามมาที่อเมริกาที่มี Bill of Rights ซึ่งกลายเป็นต้นแบบสำคัญของโลก และจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ในยุคใหม่ก็คือ ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยเราก็ไปร่วมลงนามกับเขาด้วยครับ เอาล่ะครับ พอรู้ที่มาที่ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในภาคปฏิบัติบ้างดีกว่า ว่าสิทธิกับเสรีภาพเนี่ยมันมีกี่แบบ แล้วคำถามที่สำคัญคือ เราจะใช้มันได้เต็มที่แบบไม่มี limit เลยหรือเปล่า ถ้าจะให้แบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับ นักวิชาการเขาจะจัดกลุ่มไว้ประมาณ หก ประเภทหลักๆ เลยนะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเราที่สุดเลยคือ สิทธิส่วนบุคคล ความปลอดภัยในชีวิตร่างกาย แล้วก็ขยับมาที่เสรีภาพในการคิด การพูด การนับถือศาสนา ต่อด้วยเรื่องปากท้องอย่างสิทธิทางเศรษฐกิจ แล้วก็เสรีภาพในการรวมกลุ่มตั้งสมาคมต่างๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างสิทธิทางการเมือง และสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือสิทธิที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมจากรัฐครับ ทีนี้มันมีประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็คือประโยคนี้แหละครับ มันบอกเราว่าสิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยมันมีขอบเขตนะ มันไม่ใช่ว่าเราจะใช้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ เพราะการใช้สิทธิของเราต้องไม่ไปเบียดเบียนหรือละเมิดสิทธิของคนอื่น มันเหมือนกับว่าอิสระของเราต้องไม่ไปเบียดเบียนพื้นที่ของคนอื่นในสังคมครับ แล้วคำถามคือ รัฐจะมาจำกัดสิทธิของเราได้ตอนไหนบ้าง ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขากำหนดเหตุผลไว้ชัดเจนเลย สี่ ข้อครับ คือเพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคม เพื่อปกป้องสิทธิของคนอื่น เพื่อความมั่นคงของประเทศ และสุดท้ายคือเพื่อป้องกันการล้มล้างการปกครอง ไม่ใช่ว่าอยากจะจำกัดก็จำกัดได้ตามใจชอบนะครับ ต้องเข้าเงื่อนไขนี้เท่านั้น โอเค พอเรารู้แล้วว่าสิทธิของเรามันถูกจำกัดได้ หรืออาจจะถูกละเมิดได้ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่จะมาคอยคุ้มครองเรา ใครคือผู้พิทักษ์สิทธิของเรา มาทำความรู้จักพวกเขากันครับ ใช่แล้วครับ ในระบบของเราไม่ได้ปล่อยให้เราต่อสู้คนเดียวนะครับ รัฐธรรมนูญได้ออกแบบผู้พิทักษ์ไว้หลายด่านเลยทีเดียว เพื่อคอยดูแลสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะ ด่านแรกสุดเลย หรือจะเรียกว่าเป็นปราการด่านสุดท้ายก็ได้ ก็คือศาลรัฐธรรมนูญครับ ลองนึกภาพว่าศาลนี้เป็นเหมือนกรรมการคุมกฎสูงสุด คอยดูว่ากฎหมายที่สภาออกมาเนี่ยมันแฟร์ไหม มันไปขัดกับกติกาใหญ่ที่ให้ไว้ในรัฐธรรมนูญหรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นการป้องกันการละเมิดสิทธิตั้งแต่ต้นทางเลยครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญดูที่ตัวบทกฎหมาย ศาลปกครองจะมาดูที่การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐครับ ศาลนี้เปรียบเหมือนแผนกรับเรื่องร้องเรียน เวลาเรามีปัญหากับหน่วยงานรัฐโดยตรงเลย หากมีคำสั่งหรือการกระทำจากเจ้าหน้าที่ที่มาละเมิดสิทธิของเราอย่างไม่เป็นธรรม ที่นี่คือที่พึ่งของเราครับ นอกจากศาลแล้วเนี่ย เรายังมีอีกหนึ่งกลไกที่น่าสนใจมาก ก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินครับ องค์กรนี้จะต่างจากศาลนะ คือเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นนักสืบอิสระ พอมีคนไปร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ เขาก็จะลงไปสอบสวนให้เลย เป็นช่องทางที่เข้าถึงง่ายกว่าการฟ้องคดีครับ และสุดท้ายนะครับ องค์กรที่มองภาพกว้างที่สุดเลย ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ บทบาทของที่นี่จะกว้างมากครับ ไม่ใช่แค่ดูเป็นเคสเคสไป แต่ยังมองไปถึงระดับนโยบาย ผลักดันให้กฎหมายดีขึ้น และที่สำคัญคือส่งเสริมให้คนในสังคมมีความรู้ความเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นด้วย เป็นการทำงานเชิงรุกเพื่อสร้างสังคมที่เคารพสิทธิมนุษยชนในระยะยาวเลย มาถึงส่วนสุดท้ายและสำคัญที่สุดแล้วครับ เราจะคุยกันถึงหลักการที่เป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำยันเรื่องสิทธิเสรีภาพทั้งหมดเอาไว้ แก่นของแก่นเลยนะครับ ก็คือคำว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันคือแนวคิดที่ว่าแค่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราก็มีคุณค่าในตัวเองแล้ว ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ยากดีมีจน หรือมีคุณลักษณะแบบไหนก็ตาม คุณค่านี้เป็นสิ่งที่ใครก็มาลดทอนหรือพรากไปไม่ได้ และจากจุดนี้แหละครับที่สิทธิอื่น ๆ ทั้งหมดมันงอกเงยออกมา แล้วจะทำยังไงให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันเกิดขึ้นได้จริงในสังคมล่ะ คำตอบก็คือหลักการความเสมอภาคนี่แหละครับ มันคือการประกาศว่าต่อหน้ากฎหมายแล้วเนี่ยทุกคนเท่ากันหมด ต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน จะมาเลือกปฏิบัติเพราะเหตุผลอะไรก็ตาม ไม่ได้เด็ดขาด นี่คือการทำให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จับต้องได้จริงครับ พอเราไล่เรียงกันมาทั้งหมดนี้ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมคะว่า สิทธิกับเสรีภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำสวยๆในตำราเลย แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่เราทุกคนมีติดตัว ในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อตอนนี้เราเข้าใจเครื่องมือชิ้นนี้ดีขึ้นแล้ว เราจะเอาความเข้าใจนี้ไปใช้ เพื่อดูแล ปกป้อง และส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนรอบข้างและทุกคนในสังคมได้ยังไงบ้าง